โค้งสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับคู่มวยระหว่างซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าปะทะกับก้องธรณีสอสมหมายนะครับ ที่ล่าสุดนี้ทั้งคู่พร้อมชก ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งคู่แล้วนะครับ ฟิตซ้อมกันหนักมากทั้งคู่ตลอดสองเดือนเต็มที่ผ่านมานะครับ ที่ล่าสุดนี้ทั้งซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าแล้วก็ก้องธรณีสอสมหมายนะครับ ก็ได้เปิดค่ายมวยต้อนรับพี่น้องสื่อมวลชน เพื่อมาทำกิจกรรมโชว์เนื้อตัวนะครับ และให้สัมภาษณ์ถึงความพร้อม กับบรรดาสื่อต่างๆ ก่อนที่ทั้งคู่จะต้องมาเผชิญหน้ากัน ในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่จะถึงนี้อย่างแน่นอนนะครับ ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านะครับ ไฟต์นี้ก็บอกว่าไม่ประมาทฝีมือของทางด้านก้องธรณีสอสมหมายเช่นเดียวกันนะครับ ศึกษาวิธีการชกของก้องธรณีมามากกว่า ไฟต์ที่เจอกับทางด้านทาเครุเซอินะครับ ไฟต์นี้ ก้องธรณีก็มีดีของเขาอยู่นะครับ ไม่ประมาทถึงแม้ว่านะครับ แฟนมวยมองว่า ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าเหนือกว่าทางด้านก้องธรณีสอสมหมายนะครับ ทุกด้านก็ตามนะครับ ไม่มีอะไรมาเสริมเป็นพิเศษนะครับในไฟต์นี้ นอกจากที่มีแข้งขวาเน้นๆ ก้องธรณีสอสมหมายนะครับ ถือได้ว่าไฟต์นี้เนื้อตัวดีสุดๆ ฟิตซ้อมกันเต็มร้อยทุกอย่างเลยนะครับ ฟิตซ้อมมากกว่าทุกไฟต์ที่เคยซ้อมมานะครับ แล้วก็มี พี่มานัสบุตรจำนงนะครับ เข้ามาเสริมหมัด ให้เป็นกรณีพิเศษนะครับ แล้วก็ มีวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วยด้วยนะครับ ถือได้ว่าไฟต์นี้มาเต็มที่เต็มร้อยแน่นอนนะครับ ถ้าหากว่านะครับไฟต์นี้ก้องธรณีสอสมหมาย ชนะซุปเปอร์เล็กได้ขึ้นมาแล้วก็ดำเป็นพลุแตกแน่นอนนะครับ แต่ถ้าแพ้ซุปเปอร์เล็กก็ไม่น่าเสียหายสักเท่าไหร่เลยนะครับไฟต์นี้ นาทีนี้ก็ต้องวัดดูกันบนเวทีอย่างเดียวแล้วนะครับสำหรับไฟต์นี้ว่าใครทำได้ดีหรือว่าใครจะพลาดให้เห็นกันก่อนนะครับ คู่นี้มีโอกาสสูงนะครับที่จะไม่ครบยกอย่างแน่นอน ทุกอย่างก็จะเกิดขึ้นได้เสมอนะครับในรายการวัน ร่วงได้หลับได้เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะครับแฟนมวยแล้วครับ คุณอยู่ทีมไหนกันบ้างนะครับไฟต์นี้